นักวันอันแสนปกติ คุย อ่าคุยกับอันนี้กับว่าเจอรี่ ว่าถึงแล้ว อ่าอ่า อ่าหาเจอรี่ก่อนอืม อ่าไลน์เจอรี่นี่ นี่อ่ะฮะ อ่าฮะคุยกับเจอรี่ก่อนละกัน ตื้อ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  เอา bendy โทรมาเหรอโอเคเดี๋ยวหาก่อน เออสวัสดีเจอรี่ อ๋อสวัสดี bendy เออ ฉันว่าเออตอนนี้ฉันถึงที่กรีนฮิลแล้วนะ อ๋อถึงแล้วใช่ไหมโอเค เฮ้ เออแล้วนายอยู่ที่ไหนอะ เออฉันก็อยู่ที่ห้องทำงานฉันแหละ ตอนนี้กำลังจะไปอยู่ อ๋อโอเคเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันขอ เดี๋ยวก่อนนะ bendy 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 โอ้โห วางสายไปเฉยเลย งั้นต้องไปตามแล้ว อ่าฉันว่านะเขาน่าจะแอบ เล่นเกมอีกแล้วเนี่ยเนี่ย bendy เนี่ย โอเคต้องไปหาก่อนละกัน เฮ้ยนี่มันศพคนนี่นะ ใครตายอ่ะเอ้ยเดี๋ยวตรงตรงนู้นก็มี นี่ศพ โอ้โหสภาพศพ โอ้โห มันเกิดอะไร ฉันว่านะที่นี่มันดูแปลกแล้วกินฮิวที่นี่อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตูด มันเกิดอะไรขึ้นอย่างเนี้ย เนี่ยเฮ้ยนี่ไง bendy ว้าขอนอนว่าจะมาเจอนานคือแทบนานเลยอะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเสียงอะไรอ่ะ อ่ะดึงดึง เอาเว้ยเดี๋ยว เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย จงวิ่งไปสิ จงวิ่งไปสิ โอเคฉันจะวิ่งไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฉันต้องวิ่งจริงเหรอ เนี่ยดูมาว่าฉันต้องวิ่งแล้วนะเพราะว่าฉันรู้สึกเหมือนหมี เหมือนมีตัวอะไรตามหลังฉันอยู่ ฉันมาฉันมา ไม่มีอะไรหรอก อ่าเด ฮ่าฮ่าฮ่าเขากำลังบินตามมา อ้ายไม่ได้การแล้วเราต้องวิ่ง ฮ่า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 ตั้งแต่การเราต้องต้องวิ่งเลย เฮ้ยโอ้ เออเราต้องวิ่งแล้ววิ่งวิ่งอ่าเด แกต้องตายดูนะ ฮ่าฮ่าฮ่า จากแผนที่น่าจะทางนี้มั้ง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อืม นายเป็นใครนี่ มาท้าสู้ไหมเนี่ย bendy อืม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 คืออะไรเฮ้ยเจยเจออีอีเฉยเลยเดี๋ยวก่อนกดวางกระดาษลงก่อน โอเคก็มาสู้ดิครับที่เจอหมัดหน่อยฮะนะนี่แน่อ่านี่อ่านี่แน่อ่านี่แน่อ่าไม่ไหวอ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอ่าฉันว่าฉันขอพักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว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 นะ อะไรนี่เออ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 วิ่งไปวิ่งไปหวังว่าจะไม่เจอเจ้าเจ้า bendy ดีวิ่งไล่นะอุ้ยกว่าจะวิ่งมาทันเฮ้ยดีที่ยังรอดนะโอ้ตายแล้วมันยังมาอีกแล้ว
ก็ต้องได้แล้วแกพวกแกสามตัวแล้วตอนนี้เหลืออีกสี่ตัวดูสิว่าจะรอดจากฝีมือฉันหรือเปล่า